ทราบครับขอบคุณสำหรับข้อมูลที่ที่แจ้งมาครับจะได้เสนอต่อผู้ผู้บังคับบัญชาในระดับต่อไปครับ
ครับครับรับทราบครับ อย่างไรแล้วอยากให้ทางศูนย์นะครับ ใช้ทางวิทยุก็น่าจะสะดวกกว่าอีกหนึ่งช่องทางนะ โดยผ่านลิงก์ที่ดอนเมืองเนี่ยครับของเพื่อนสมาชิกหนึ่งสี่หกสองห้าศูนย์เนี่ยโอนหกเจ็ดเนี่ยผมว่าน่าจะชัดเจน เดี๋ยวทาง Hotel Sierra One Alpha Charlie จะ บายผ่านลิงก์ทางช่องทางนี้ครับ น่าจะสะดวกกว่า
ครับรับทราบครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ ในพรุ่งนี้ที่เข้าเวรในวันพรุ่งนี้ให้ทราบครับให้ ลอง ปรับปรุงทางเทคนิคตามที่ท่านผอได้แนะนำมาครับ ทาง ไม่สามารถแจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับทางเดี๋ยวจะขึ้นว่าฟ้าบโร standby ทาง echolink อยู่ตลอดครับ